เฮ้ยเฮ้ยพี่ทำไมรถมันขยับขึ้นได้อะ
เฮ้ย รถหยับขึ้นได้ไงวะ เฮ้ยมิลลิบังคับได้ไงอะ
ฮะ มีเล่นลูกคุณอะนะแล้วคุณปล่อยให้เด็กมาเล่นแบบนี้ได้ยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลูกขึ้นไปได้ยังไงอะ
พี่วิน มิลินอยู่ไหนอะลูก
หนูอยู่นี่ค่ะ
มิลิน ขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไงลูกลงมาเร็ว เดี๋ยวแม่ช่วย
เฮ้ยคุณคุณ ผมว่าเราต้องโดดแล้วอะเมียผมมาแล้วอะ
ฮะ ไม่เอาอะฉันโดดไม่ไหวฉันกลัวความสูงอะ
คุณจะกลัวทำไมมีผมอยู่ไปโดด
ไม่เอากลัวไม่เอา
โดด
เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย แล้วพ่อล่ะจ๊ะ
พ่ออยู่ตรงนู้นค่ะ
ทำยังไงดีอะ
พี่วิน ขึ้นไปทำอะไรบนนั้น แล้วผู้หญิงคนนี้คือใคร
อ๋อ พี่พาลูกค้ามาคุยงานนะมุก เออมุกมุกมุกช่วยเราสองคนลงก่อนได้ไหมอะ
คุณมุกครับ เดี๋ยวผมช่วยคุณวินลงมาเองครับ
ถอยมาอันตราย นี่พี่ พี่จะคุยงานกับลูกค้าเนี่ยฉันไม่ว่าเลยนะแต่พี่จะปล่อยลูกไว้คนเดียวแบบนี้ไม่ได้ที่นี่มันอันตรายมากเลยนะพี่
พี่ขอโทษนะมุก
มาดูงานรู้ว่ามาดูอะไรกันแน่
มุกอย่าอย่าเพิ่งเข้าใจพี่ผิดนะ
คุณมุกไม่ได้เข้าใจผิดครับ คุณมุกเข้าใจถูกแล้วครับคุณวิน คุณวินครับ คุณวิน คุณวิน คุณวินแอบมีกิ๊กเหรอ ว่า ทำไมถึงชอบทิ้งลูกไว้อยู่คนเดียวเพราะแบบนี้นี่เอง ไม่ได้ ต้องไปบอกคุณมุก คุณมุกต้องรู้เรื่องนี้ คุณมุก เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
เกิดเรื่องอะไร
คือ ผมเห็นคุณวินอยู่กับผู้หญิงคนนึงครับแล้วเขาสองคน ทำท่าทางแปลกๆด้วยนะคุณมุกผมคิดว่า คุณวินมีชู้ครับ
มีชู้ ไม่จริงอ่ะ พี่วินไม่ใช่คนแบบนั้นนี่แกกล้าใส่ร้ายเจ้านายเหรอฮะอาติ
ไม่ใช่นะครับคุณมุกผมไม่ได้ใส่ร้ายผมพูดจริงๆ ถ้าคุณมุกไม่เชื่อตามผมมาดูครับเดี๋ยวผมพาไปดู ตามมาครับคุณมุก ตรงนี้แหละครับคุณมุก
เมียผมมา
คุณมุกครับ ตรงนี้ครับคุณมุกตรงนี้เลย
คุณไอซ์ครับโครงการคร่าวๆของเราก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะคุณวิน
เอามุก คุณมาที่นี่ได้ไงอะ
อาติมาบอกฉันนะคะ ว่าพี่นอกใจ กับผู้หญิงคนนี้
นอกใจบ้าอะไร ฉันมาคุยงานกับลูกค้าอยู่
คุณคะ ฉันเนี่ยไม่ได้เป็นชู้กับสามีคุณหรอกนะคะ ฉันก็แค่มาคุยงานที่นี่เฉยๆ ก็เป็นงานที่ต้องร่วมลงทุนกับพวกคุณนั่นแหละค่ะ ส่วนเรื่องในครอบครัวเนี่ย ฉันขอไม่ยุ่งเกี่ยวนะคะ คุณวินคะ เดี๋ยวยังไงฉันขอตัวก่อนนะคะ ไว้ฉันจะกลับมาคุยงานใหม่ค่ะ
ได้ครับ
ไม่จริงนะครับคุณมุก ผมเห็นกับตาเลย ตรงนี้เลยคุณมุก
เห็นอะไร ไม่เห็นเหรอว่าฉันคุยงานกับลูกค้าอยู่อ่ะฮะ มุก คุณก็อีกคนนะ ไปเชื่อคำพูดคนงานอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ผมไม่โอเคนะเรื่องเนี้ย
โมขอโทษนะพี่วิน โมเข้าใจผิดเองอะ เนี่ยติ วันหลังจะพูดอะไรเนี่ย หัดดูให้มันดีๆก่อนได้ไหม
มุก ผมว่าอย่าไปพูดมากเลยกับไอ้คนแบบเนี้ย ไล่ออกไปเลยดีกว่า
คุณวิน อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมขอโทษครับผมต้องการงานนี้จริงๆครับผมขอร้องล่ะ
ออกไปเถอะค่ะ
เพราะมัน
ที่นี่ไม่ต้องการคนโกหก
คุณมุกผมไม่ได้โกหก
ใส่หัวออกไปซะ
พี่วิน โมขอโทษนะ โมเข้าใจผิดจริงๆอะ
ไม่เป็นไรนะมุก กลับบ้านเรากันเถอะ ไอติมายุ่งอะไรด้วยวะ เมียฉันไล่แกออกแล้วไม่ใช่เหรอเสนอหน้ามาทำไม มุก คือมุกอย่าไปเชื่อผู้ชายคนนี้เลยนะครั้งที่แล้วมันก็โกหกมุกไม่ใช่เหรอมุกฟังผมอธิบายก่อนนะ
ก่อนที่จะอธิบายเนี่ย ใส่เข็มขัดก่อนไหมลูกก็ยืนอยู่ตรงนี้
คือ มุกฟังผมพูดก่อนนะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นอ่ะ ฉันรู้ความจริงหมดทุกอย่างแล้ว พี่พาผู้หญิงคนนี้เข้าบ้าน ทำแบบนี้กับฉันกับลูกได้ยังไงอ่ะไม่สงสารพวกเราบ้างเลยเหรอฮะ
มุกอย่าพูดมั่วซั่วได้ไหม ไม่มีหลักฐานอย่ามาใส่ร้ายกันดิวะผมจะทำงาน คุณนายครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันตรงโน้นดีกว่านะครับ
ค่ะ
คุณมุก ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
นี่พี่วิน เมื่อไหร่อ่ะคนจะอยากกับเมียคุณสักทีอ่ะฉันรอมานานมากแล้วนะ
คุณไม่ต้องรีบนะ ตอนนี้เนี่ย ผมกำลังหาจังหวะอยู่ เราสองคนเนี่ยต้องระวังตัวกันหน่อยอะ เพราะว่าผมทำสัญญากับเมียไว้อะ ว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจขึ้นมา จะไม่ได้สมบัติอะไรเลย
แต่คุณก็อยากให้ฉันรอนานล่ะฉันรอนานแล้วฉันเหนื่อยแล้วนะ
คุณไม่ต้องห่วง ผมจะรีบจัดการให้เร็วที่สุดเลย ผมสัญญา ผมรักคุณนะ
คราวนี้แหละ ได้หลักฐานแล้ว ผู้ชายชั่วๆต้องเจอแบบนี้แหละ ต้องรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณมุก
เฮ้ย นี่แกเข้าบ้านฉันได้ไงเนี่ยฮะ
ผมก็มาเอาหลักฐานไง ทีเนี้ยคุณมุกจะต้องเชื่อคำพูดของผมเพราะว่าผมถ่ายไว้หมดเรียบร้อยแล้ว คุณวินเตรียมตัวรับผลกรรมได้เลยครับ
ออกมานี่
คุณวิน
ปล่อยเฮ้ยปล่อยปล่อย
ไม่ได้คุณวินคุณวิน
ทีนี้เนี่ย ก็ไม่มีหลักฐานเลยเนาะ แกเนี่ยรีบไสหัวออกจากบ้านฉันไปซะ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุก
ไม่ต้องมีหลักฐานอะไรหรอก เพราะว่าฉันเห็น แล้วก็ได้ยินหมดทุกอย่างแล้ว
มุก คุณมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือแกนอกใจฉัน เอากระเป๋านี้แล้วออกไปจากบ้านฉันซะ
เดี๋ยวมุก ทำทำไมมันว่างเปล่าหมดเลยอะ
มันก็ถูกต้องแล้วนี่ ในสัญญาก็ระบุชัดเจน ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจ ต้องออกจากบ้านนี้ตัวเปล่า ให้แค่กระเป๋านี้ก็บุญแค่ไหนล่ะ คนที่ไม่รู้จักพออย่างแกเนี่ย ไม่สมควรที่จะมาเป็นพ่อของลูกฉัน และลูกฉันเนี่ย ก็ไม่สมควรที่จะมาอยู่ในสังคมแย่ๆแบบนี้อ่ะ
พ่อนิสัยไม่ดี หนูเกลียดพ่อ พ่อทำร้ายแม่ พ่อออกไปเลย
พรุ่งนี้มาหย่าด้วยนะ และฉันขอล่ะ อย่ามายุ่งกับชีวิตของฉันแล้วก็ลูกฉันอีก ออกไป ฉันขอโทษนะติ ที่ฉันไม่เชื่อคำพูดนายอะ หลังจากนี้ไป นายกลับมาทำงานให้กับผู้ฉันได้หรือเปล่า
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ ผมจะตั้งใจทำงาน